เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม demonslayer kimetsunoyaiba กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนรหัสผ่านกันนะครับผม อย่างแรกเลยที่ทุกคนต้องมีก็คืออันนี้อย่าลบมันทิ้งนะถ้าจะเปลี่ยนก็คือกดเข้าไป แล้วก็ รอ <laughs> แล้วก็รอครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมเอ้ยทำไมนานจังเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะนานแปลกๆละ <laughs> กดเข้ามาใหม่ โอเค กดเข้ามาที่รูปแม่กุญแจนะครับผม นี่คือสมมุติข้างบนคือชื่อนะไม่ใช่สมสมมุติอะอันข้างบนคือชื่ออันที่สองแล้วก็อันอันที่สาม มันจะมันจะมีสามอันเนี่ยครับอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็กดไปที่อันที่สองนะครับผมรูปแม่กุญแจนั่นแหละ อันนี้ ข้างบนเนี่ยให้เราใส่รหัสผ่านเก่าของเรานะผมสมมติรหัสผ่านเก่าผม Y O U Y O U หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนี้เนาะ อันนี้รหัสผ่านใหม่แล้วก็ตั้งไป G A M E หนึ่งสองสาม แล้วก็ช่องนี้ก็ยืนยันอีกครั้ง G A M E หนึ่งสองสามนะครับผม นี่แล้วก็ เปิดดูก็คือข้างบนเนี่ยใส่รหัสผ่านเก่าอันที่สอง ใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็อันที่สามใส่รหัสผ่านใหม่ยืนยันอีกครั้ง ถ้าเราเสร็จแล้วก็กดสีชมพูไปครับผมซึ่งในที่นี้กดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่รหัส ของผมนะครับผมและถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย